สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ คลิปนี้ก็มาพบกับครูเตยต่อนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้ ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะ ในเรื่องของสารละลาย สารละลายนะคะ ก็เป็นสารเนื้อเดียวที่มีอุณหภาคขนาดเล็กกว่า 10 ยกกำลังลบ7เซนติเมตร ประกอบด้วยธาตุหรือสารประกอบตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป ผสมกันนะคะ โดยมีธาตุหรือว่าสารประกอบชนิดหนึ่งเนี่ยเป็นตัวทำละลาย ส่วนอีกชนิดหนึ่งหรือ มากกว่านะคะ เป็นตัวละลาย อันนี้จะเป็นตัวทำละลายนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวละลาย หลักการพิจารณาตัวทำละลายและตัวละลาย ตัวทำละลายและตัวละลายนะคะ อยู่ในสถานะเดียวกัน สารที่มีปริมาณมากกว่าเป็นตัวทำละลายนะคะ ส่วนสารที่มีปริมาณน้อยกว่าเป็นตัวละลาย อย่างเช่นแอลกอฮอล์ล้างแผล 70% โดยปริมาตร เอทิลแอลกอฮอล์ 70 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เป็นตัวทำละลาย ส่วน อีก 30 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะเป็นน้ำนะคะ เป็นตัวละลาย ตัวทำละลายและตัวละลายอยู่ในสถานะต่างกัน เมื่อผสมกัน สารละลายมีสถานะเหมือนสารชนิดใด สารนั้นเป็นตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีสถานะต่างออกไปเป็นตัวละลาย อย่างเช่นน้ำเกลือ ก็จะมีเกลือนะคะ เป็นตัวละลาย ซึ่งเกลือนะคะเป็นของแข็ง ส่วนน้ำ ก็เป็นของเหลว ซึ่งน้ำก็จะเป็นตัวทำละลาย ตัวอย่างสารละลายในสถานะของแข็ง ทองเหลือง ทองเหลืองนะคะ ก็จะมี ทองแดงและสังกะสีนะคะ ซึ่งตัวทำละลายเนี่ยก็จะเป็นทองแดงนะคะ 60% ส่วนตัวละลายก็จะเป็นสังกะสี 40% ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเหล็กกล้าไร้สนิมนะคะ ตัวทำละลายนะคะก็จะเป็นเหล็ก 74% ส่วนตัวละลายก็จะเป็นโครเมียม 18% และนิกเกิล 8% นะคะ ตัวอย่างสารละลายในสถานะของเหลว น้ำเชื่อม ในน้ำเชื่อมก็จะมีตัวทำละลายคือน้ำ ส่วนตัวละลายก็คือน้ำตาลซูโครสหรือน้ำตาลทรายนะคะ น้ำส้มสายชู ตัวทำละลายก็คือน้ำ ส่วนตัวละลายก็จะเป็นกรดแอซิติก แอลกอฮอล์ล้างแผล ตัวทำละลายก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ 70% ส่วนตัวละลายก็จะเป็นน้ำ 30% นะคะ ตัวอย่างสารละลายในสถานะแก๊ส อากาศ ตัวทำละลายก็จะเป็นแก๊สไนโตรเจน 78% ตัวละลายก็คือแก๊สออกซิเจน 21% แล้วก็แก๊สอื่นๆอีก 1% นะคะ แก๊สหุงต้ม ตัวทำละลายก็คือโพรเพน 70% ส่วนตัวละลายก็จะเป็นบิวเทน 30% นะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 54 แล้วเรามาช่วยกันตอบคำถามในแบบฝึกหัด 1.1 กันนะคะ พิจารณาข้อความที่ถูกต้องของข้อความเกี่ยวกับสารละลายให้เหตุผลประกอบนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าสารเนื้อเดียวทุกชนิดเป็นสารละลายเสมอ อันนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ ก็เพราะว่าสารเนื้อเดียวเนี่ยอาจจะเป็นสารละลายหรือสารบริสุทธิ์ก็ได้ ข้อ 2 สารเนื้อเดียวที่มีสารประกอบ 3 ชนิดเป็นสารละลาย อันนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ก็เพราะว่าสารละลายเนี่ยคือสารเนื้อเดียวที่ประกอบด้วยธาตุหรือสารประกอบตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปนะคะ ข้อ 3 สารละลายอยู่ในสถานะของเหลวเท่านั้น ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าสารละลายเนี่ยสามารถอยู่ในรูปทั้งของแข็งของเหลวและแก๊สก็ได้ อย่างเช่นทองเหลือง อากาศทั่วไปหรือว่าน้ำส้มสายชู น้ำเกลือ แล้วก็นาก นากนี้เป็นโลหะที่ผสมกับเงิน ทอง หรือว่าทองแดงนะคะ เราเรียกว่านากที่มันผสมกันนะคะ ต่อมาข้อ 4 แอลกอฮอล์ล้างแผลและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีตัวละลายและตัวทำละลายเหมือนกันทุกประการ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์ล้างแผลเนี่ยมีน้ำเป็นตัวละลาย แล้วก็มีเอทิลแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลาย ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ มีเอทิลแอลกอฮอล์เป็นตัวละลาย แล้วก็มีน้ำเป็นตัวทำละลายนะคะ ข้อ 5 พริกเกลือ เป็นสารละลาย โดยมีพริกเป็นตัวละลาย และมีเกลือเป็นตัวทำละลาย ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าพริกเกลือเนี่ยคือสารผสมระหว่างพริกกับเกลือ ซึ่งเป็นของแข็งทั้งคู่ จึงไม่ใช่สารละลาย เพราะไม่เป็นสารเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีงานให้เด็กๆเพียงเท่านี้ ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ